ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของศักยภาพทางอากาศของกองทัพอากาศไทย กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ Blade สองพันยี่สิบหก เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ยุคใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบทั้งในรูปแบบการต่อสู้อากาศสู่อากาศ และการโจมตีภาคพื้นดินเครื่องบินรุ่นนี้แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารให้ก้าวล้ำทันสมัยพร้อมตอบสนองยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ ในคลิปวันนี้ของช่อง Dash Moto เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกรายละเอียดของ Blade สองพันยี่สิบหก ตั้งแต่การออกแบบประสิทธิภาพระบบอาวุธไปจนถึงบทบาทสำคัญในยุทธศาสตร์ของกองทัพอากาศไทย เพียงแค่ได้เห็น Blade สองพันยี่สิบหก ครั้งแรกก็สัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยขององค์การออกแบบที่เน้นทั้งความเร็ว ความล่องหนและความคล่องตัวตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีรูปทรงลู่ลม พื้นผิวเรียบลื่นเส้นสายคมชัดติดตั้งช่องเก็บอาวุธภายในลำตัว และปีกที่กวาดไปข้างหน้าอย่างมีเอกลักษณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้มีเป้าหมายเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ และเพิ่มศักยภาพในการรบแบบล่องหน stealth โครงสร้างของ Blade สองพันยี่สิบหก สร้างจากวัสดุผสมคาร์บอนไทเทเนียมระดับสูง ที่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบาในเวลาเดียวกัน ทีมวิศวกรให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างความคล่องตัวกับความทนทานของเครื่องบิน พื้นผิวตัวเครื่องถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ ขณะที่หัวฉีดไอพ่นถูกออกแบบใหม่เพื่อลดการปล่อยความร้อน ทำให้ยากต่อการตรวจจับในช่วงภารกิจที่ต้องล่องหน Blade สองพันยี่สิบหก ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ ที อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย Turbofan แบบมี Afterburner รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงสุดกว่า สามหมื่นหกพัน ปอนด์และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงโดยไม่ต้องพึ่ง Afterburner Super Cruise ความเร็วสูงสุดอยู่ที่แมท สองจุดสาม และมีรัศมีปฏิบัติการกว่า หนึ่งพัน ไมล์ทะเล จึงพร้อมสำหรับการออกปฏิบัติการทั้งในประเทศและต่างประเทศได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ภายในห้องนักบินของ Blade สองพันยี่สิบหก เปรียบเสมือนศูนย์บัญชาการอัจฉริยะ มาพร้อมหน้าจอดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ Glass Cockpit และระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยนักบินที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลภัยคุกคาม ควบคุมระบบและแนะนำยุทธวิธีต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาดนักบินสามารถสั่งการด้วยเสียงใช้งานจอสัมผัสและสวมหมวกแสดงข้อมูลแบบ เอช เอ็ม ดี ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระบังหน้าโดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยลดภาระการทำงานของนักบินได้อย่างมากในภารกิจที่มีความเสี่ยงสูง ระบบข้อมูลของ Blade สองพันยี่สิบหก รองรับการเชื่อมโยงข้อมูลความเร็วสูงกับหน่วยอื่น ๆ ของกองทัพอากาศไทยและพันธมิตรทำให้สามารถแชร์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ ประสานการโจมตีและทำงานเป็นหนึ่งเดียวในสงครามยุคเครือข่ายได้อย่างสมบูรณ์ ด้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ Blade สองพันยี่สิบหก ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับติดตามและล็อกเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในระยะไกล พร้อมด้วยระบบ Distribute Aperture System ดัส เซนเซอร์อินฟราเรดตรวจจับความร้อน ไอ อาร์ เอส ที และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ เอ ไอ ภายในสามารถประเมินสถานการณ์และปล่อยมาตรการตอบโต้โดยอัตโนมัติ เช่น flare chaff หรือสัญญาณรบกวนเพื่อป้องกันการถูกยิงจากอาวุธนำวิถี ในด้านอาวุธ Blade สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ เช่น เอ ไอ เอ็ม สองร้อยหกสิบ เจ เอ ที เอ็ม และ Meteor ได้ภายในช่องอาวุธภายในเพื่อคงความล่องหนขณะเดียวกันก็สามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีอัจฉริยะ เช่น จี บี ยู ห้าสิบสาม B Stormbreaker หรือจรวด เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เจ เอ เอส เอส เอ็ม สำหรับการโจมตีภาคพื้นดินเมื่อภารกิจไม่ต้องเน้นการล่องหน Blade ยังสามารถติดตั้งอาวุธภายนอกปีกได้เพิ่มเติม ทำให้บรรทุกอาวุธได้มากถึง หนึ่งหมื่น กิโลกรัม สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบอาวุธแบบ modular ที่ทำให้ Blade สองพันยี่สิบหก สามารถปรับแต่งการติดตั้งอาวุธตามภารกิจได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นอากาศการโจมตีระยะไกลการสนับสนุนภาคพื้นหรือการรบแบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Blade สองพันยี่สิบหก กลายเป็นศูนย์กลางของยุทธศาสตร์การรบของกองทัพอากาศไทยในยุคต่อไป Blade สองพันยี่สิบหก ยังถูกออกแบบให้ดูแลง่ายมีระบบตรวจสอบอัตโนมัติและซอฟต์แวร์ซ่อมบำรุงอัจฉริยะที่สามารถแจ้งเตือนและคาดการณ์ความเสียหายล่วงหน้าได้ ทีมช่างภาคพื้นยังสามารถใช้เทคโนโลยีเสมือนจริง เอ อาร์ เพื่อทำการตรวจเช็คหรือซ่อมบำรุงได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว ลดเวลาในการจอดเครื่องลงอย่างมาก อีกหนึ่งศักยภาพที่โดดเด่นคือความสามารถในการควบคุมโดรนโดย Blade สองพันยี่สิบหก สามารถทำงานร่วมกับระบบ Loyal Wingman หรือฝูงโดรนแบบ เอ ไอ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรบทั้งด้านการลาดตระเวน การจู่โจม หรือการเบี่ยงเบนเป้าหมายทำให้ Blade กลายเป็นแพลตฟอร์มควบคุมแบบหลายมิติในสนามรบยุคใหม่ ในเชิงยุทธศาสตร์ Blade สองพันยี่สิบหก ช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถป้องกันน่านฟ้า โจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์และตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเข้าประจำการของ Blade ทำให้ไทยอยู่ในระดับเดียวกับประเทศที่มีเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า และเพิ่มความแข็งแกร่งให้ความร่วมมือทางการทหารกับพันธมิตร กองทัพอากาศไทยยังได้พัฒนาหลักสูตรฝึกนักบิน Blade สองพันยี่สิบหก ขึ้นมาโดยเฉพาะพร้อมศูนย์ฝึกจำลองการบินที่ใช้เทคโนโลยี วี อาร์ และ เอ ไอ เพื่อให้การฝึกมีความสมจริงเทียบเท่าสมรภูมิจริง นักบินจะได้ซ้อมในสถานการณ์หลากหลายก่อนออกบินจริง ทำให้มีความพร้อมสูงสุด ในระดับภูมิรัฐศาสตร์ Blade สองพันยี่สิบหก คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าไทยกำลังยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันประเทศ และมีศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยทางอากาศและทางทะเล ด้วยการตอบสนองที่รวดเร็วและแม่นยำ เครื่องบินรุ่นนี้จะกลายเป็นแนวหน้าในการสกัดกั้นและป้องกันชายแดนทุกทิศทาง การพัฒนา Blade สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เกิดขึ้นลำพังประเทศไทยได้ร่วมมือกับบริษัทป้องกันประเทศชั้นนำจากต่างประเทศในการพัฒนาองค์ประกอบสำคัญ แต่ยังคงกระบวนการประกอบขั้นสุดท้ายไว้ภายในประเทศ เพื่อพัฒนาขีดความสามารถอุตสาหกรรมอากาศยานภายใน และวางรากฐานสำหรับโครงการเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของไทยในอนาคต Blade สองพันยี่สิบหก รุ่นแรกได้ประจำการตามฐานทัพอากาศสำคัญในภาคเหนือและตะวันออก ฐานทัพเหล่านี้ได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับโครงสร้างพื้นฐานของเครื่องบินรุ่นใหม่ เช่นโรงเก็บเครื่องบินป้องกันแรงระเบิด ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม และศูนย์ควบคุมข้อมูลลับระดับสูง Blade สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบอีกหนึ่งรุ่น แต่มันคือ ตัวเปลี่ยนเกม ที่จะพลิกโฉมการป้องกันทางอากาศของประเทศไทยในระยะยาว ด้วยความสามารถรอบด้านทั้งความล่องหนความเร็วอาวุธอัจฉริยะและการเชื่อมโยงข้อมูล Blade จะเป็นกำลังสำคัญของกองทัพอากาศไทยไปอีกนาน หากคุณชื่นชอบการเจาะลึกเทคโนโลยีทางการทหารสมัยใหม่ อย่าลืมกดติดตาม Dash Moto เพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวของโลกการบินและยุทโธปกรณ์ล้ำอนาคต